ดีค่ะร้านพูนลูนยางแตกนะคะคลิปนี้นะคะมาอัพล้อมือสองมือสองเข้าใหม่อีกแล้วนะคะเข้าได้ทุกวันเลยนะคะเข้าทุกวันเลยค่ะมือสองนะคะนี่ค่ะมีก้านยกมาแล้วนะคะก้านยกสีเทากันห้ารูค่ะมีมาแล้ว ที ซี ค่ะจัดโปรเลยค่ะยางปียี่สิบสามนะคะเนี่ยค่ะยางปียี่สิบสามสวยๆค่ะ Maxwell ดี วัน เอส แอล งานเลนโซ่ค่ะนะคะแล้วก็มีสำหรับสายบรรทุกนะคะ หยดน้ำขอบสิบห้าค่ะราคาถูกๆเลย ห้าพันเก้าร้อย นะคะก้านยกสีดำหยอดแดงค่ะถูกๆเลยนะคะล้อกว้าง แปดจุดห้า สเปคไม่ล้นค่ะเนี่ยค่ะ เอส เอส อาร์ ที ซี อาร์ พี นะคะถูกๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทคลิปนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทมาราคาที่ สี่พันเก้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย กันก่อนเลยนะคะชุดนี้ Mac ที อี สามสิบเจ็ด หยอดแดงค่ะใส่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะพร้อมยางล้อพร้อมยางสี่ล้อเลยค่ะนะคะราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะล้อพร้อมยางสี่ล้อนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะแล้วก็มี Mac อาร์ อี สามสิบ ค่ะ อาร์ อี แบบนี้เลยพร้อมยางสี่ล้อค่ะราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ อาร์ อี ใส่รถห้าลูกนะคะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Mac ซี อี ยี่สิบแปด ค่ะ Mac ซี อี ยี่สิบแปด นะคะชุดนี้ก็ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะล้อพร้อมยางสี่ล้อนะคะอันนี้จะเป็นราคา สี่พันเก้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย จะเป็นล้อแถมยางนะคะนี่ค่ะแล้วก็มี Maxwell รอบที่แล้วมาไปเร็วมากนะคะ Maxwell ค่ะชุดนี้เป็น Maxwell เอ็น ห้า อาร์ เอส ค่ะล้องามหนุ่มมิ้งนะคะพร้อมยางเป็นยางชุดเลย เนี่ยค่ะเป็นยางชุดเลยค่ะ นะคะราคาชุดนี้เอาไปอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะล้อพร้อมยาง ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะชุดนี้นี่ค่ะนะคะแล้วก็มีราคา ห้าพันเก้าร้อย พร้อมรอเลยเนี่ยค่ะยางสวยๆไปเลยค่ะ ชุดนี้ Mac อาร์ พี เอฟ วัน ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะล้อยางสวยๆเลย นะคะเนี่ยค่ะ ชุดนี้เอาไปล้อพร้อมยาง ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาท อาร์ พี ค่ะพร้อมหล่อแบบนี้เลย ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็มีล้อเวล มีแม็กเวลค่ะล้อเงาๆเลยนะคะชุดนี้ล้อเงากิ๊บเลยค่ะไม่มีขี้เกลือนะคะยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะ นะคะ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ล้อพร้อมยางค่ะสี่ล้อล้อเงาเลยนะคะล้อเงากิ๊บเลยเอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะล้อพร้อมยางค่ะเงาเงาแบบนี้เลยสี่ล้อ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Mac ซี อี ยี่สิบแปด ค่ะยาง สองห้าห้า ห้าสิบแปด นะคะเนี่ยค่ะยาง ยางชุดเลย อันนี้ล้อพร้อมยางเอาไปราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเหมือนกันค่ะนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ จุดนี้นะคะ แล้วก็มีแม็ก ที อี สามเจ็ด หยอดแดง ยาง สองห้าห้า ห้าสิบแปด ค่ะ ปี ยี่สิบสอง ตีแถมไปนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ล้อพร้อมยาง สี่ ล้อนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น นะคะ แล้วก็มาพาชมเนี่ยค่ะ ใครหาล้อแนวล้อบรรทุกนะคะ ชุดนี้เลย แม็กหยดน้ำขอบ สิบห้า ค่ะ เนี่ยค่ะ ตันมาก ล้อตันมากค่ะเนี่ย ล้อตันมากนะคะ ยาง ยาง สองห้าห้า เจ็ดสิบ สิบห้า นะคะ เป็นยางปี ปี ยี่สิบ นะคะ ตีแถมไปนะคะ เนี่ยค่ะ ยาง เป็นตีแถมไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ล้อหยดน้ำขอบ สิบห้า ชุดนี้เอาไปถูกๆเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ แม็กหยดน้ำ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มาต่อที่ก้านยก เอส ยู วี กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ ค่ะ สีดำหยอดแดง ชุดนี้ได้ยางบิดโตน สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะ ยางบิดโตนดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ ดอกหนามากนะคะ ใช้ยาวๆเลยนะคะ ชุดนี้ยางบิดโตน ชุดนี้นะคะ เอาไป ก้านยกนะคะ เป็นล้อก้านยก ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ก้านยกสีดำหยอดแดงนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ นะคะ แล้วก็มาต่อที่ชุดนี้ค่ะ แม็กเวล เงามาก ดี วัน เอส แอล นะคะ เป็นล้องานเลนโซ่ ล้อเงามากนะคะ ไม่มีรอยเลยค่ะ ล้อเลนโซ่เงามากค่ะ นะคะ เป็นล้องานเลนโซ่นะคะ ชุดนี้ ล้อเงากริบเลย เนี่ยค่ะ ไม่มีรอยเลยนะคะ ล้อเงากริบเลยค่ะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ นะคะ ล้องานเลนโซ่ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ แล้วก็พามาดูชุดนี้ค่ะ ลูกค้าถามหากันเยอะมากนะคะ ล้อก้านยก ล้อก้านยก ห้า รูค่ะ ล้อมือสอง แต่สภาพคือเหมือนเบิกใหม่ค่ะ นี่เลยค่ะ ล้อก้านยก ห้า รูสีเทากันค่ะ เหมือนเบิกใหม่ รัดด้วยยางปี ยี่สิบสาม ค่ะ ยางดอกแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ ปี ยี่สิบสาม นะคะ ชุดนี้ล้อก้านยกเหมือนเบิกใหม่ค่ะ สวยมาก รีบเลยนะคะ นานๆทีมีเข้าเลยนะคะ ก้านยก ห้า รูนะคะ ใส่รถ ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่เอาไป แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ล้อสวยๆแบบนี้ ยางปี ยี่สิบสาม ค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ นี่เลย นะคะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กเวล อันนี้สเปคกว้าง แปดจุดห้าสี่ วงนะคะ ล้อกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูก แต่ราคา หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ สี่ล้อพร้อมยางนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะ ปี ยี่สิบสอง ปีแถมไปนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาท เป็นล้อกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูก สเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Mac ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงค่ะ สเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นค่ะ ชุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ รถตู้ใส่ อ่า รถเก๋งใส่ได้นะคะ ดูเบอร์ยางก่อน รถเก๋งใส่ได้ รถเก๋งใส่ได้ กระบะใส่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้กว้าง แปดจุดห้า ไม่ล้นค่ะ นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Mac เอส เอส อาร์ ใครหายางปีใหม่ๆนะคะ ยางปี ยี่สิบสี่ เลยนะคะ ชุดนี้ Mac เอส เอส อาร์ ค่ะ มือสองนะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงค่ะนะคะ ล้อสวยๆแบบนี้เลยฝาดุมตรงกลางครบนะคะ ยางปี ยี่สิบสี่ ค่ะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสี่ เลยนะคะ สภาพคือเหมือนเบิกใหม่นะคะ ชุดนี้สวยๆแบบนี้ค่ะ ยางปี ยี่สิบสี่ ล้อไม่ล้นด้วยนะคะ ล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถด้วยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ ชุดนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ นะคะ แล้วก็มี Mac ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า ล้อใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์ราคามือสองค่ะ นะคะ ที ซี ล้อกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ยางปี ยี่สิบสาม ยางสวยมากนะคะ รอบนี้อัดยางสวยให้เลย ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะ ปี ยี่สิบสาม ค่ะ นี่เลย ล้อใหม่แกะกล่อง รัดยางเปอร์เซ็นต์นะคะ เหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ชุดนี้ยางปี ยี่สิบสาม สวยๆเลย ล้อกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกค่ะ สเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นค่ะนะคะ ชุดนี้ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์เอาไปราคาเท่ามือสองค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้ขายมือสองไปนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท อันนี้ได้ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ก็ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทไปเลยค่ะนะคะ จัดโปรมีแค่ชุดเดียวนะคะ ราคานี้ นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Mac ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ ล้อใหม่แกะกล่องเหมือนกัน รัดยางเปอร์เซ็นต์ เอาไปราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ ได้ยางทรงเทพๆเลยนะคะ ยางเป็นปี ยี่สิบสาม ค่ะ เป็นเบอร์ สองหกห้า สี่สิบ สิบแปด สี่เส้นเลย เป็นปี ยี่สิบสาม นะคะ เนี่ยค่ะ สองหก สี่สิบ สิบแปด สี่เส้นนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกยางแน่นๆ ปี ยี่สิบสาม เลย ล้อกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูก สเปคไม่ล้นค่ะนะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ ห หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ ได้เป็นล้อใหม่แกะกล่องนะคะ รัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้ที่เข้าใหม่ ส่วนล้อที่ร้านนะคะ มีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ เนี่ยล้อใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท นี่ค่ะ แล้วก็มีล้อ อีโว นะคะ เนี่ยค่ะ ยาง สองสี่ห้าสี่ห้า เอ่อ สองสี่ห้าเจ็ดสิบสิบหก นะคะ ปี ยี่สิบสอง ทรงลุงนะคะ รถตัวเตี้ยใส่ได้เลยค่ะ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีก้านยกนะคะ สีดำหยอดแดงยางปี ยี่สิบสาม นะคะ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ เป็นล้อใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็มีก้านยกสีเทากัน สเปคไม่ล้นด้วยนะคะ แล้วก็ไม่หุบ ใส่แล้วพอดีกับทรงรถเลย กว้างเก้าออฟยี่สิบห้า ล้อใหม่แกะกล่องค่ะ ชุดนี้รัดยางเปอร์เซ็นต์ ราคายางนิโตะด้วยนะคะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลย นิโตะ ปี ยี่สิบสอง ค่ะ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ นี่มีเวล ล้องานหนุ่มเม้งสวยๆแบบนี้เลย ยาง สองห้าห้า สิบ สิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด อันนี้ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ มีแม็กอีแบนกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกค่ะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีล้อก้านวายนะคะ ขอบ สิบแปด ค่ะ ล้อก้านวาย ยางปี ยี่สิบสาม เลย ยางไทยดีสโตนค่ะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้ค่ะ นะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคานี้ลูกค้าได้ล้อใหม่รัดยางเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ล้อก้านวายขอบ สิบแปด นะ แล้วก็มีล้อ เอส เอส อาร์ ค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ ล้อเบลเล่ เบลเล่งานเลนโซ่นะคะ จุดนี้เนี่ยค่ะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ค่ะ ดอกยางสวยๆเลย เบลเล่งานเลนโซ่นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ นี่ค่ะที่ร้านมีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มีก้านยกชุดนี้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ยางปี ยี่สิบสอง หยดน้ำแม็กวันงานเลนโซ่ค่ะ ล้องานเลนโซ่เลยยางดอกแน่นๆแบบนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ล้อนาวาร่าค่ะ นาวาร่าใส่นาวาร่าตรงรุ่นไม่ล้นด้วยนะคะ กว้าง แปดจุดห้า ออฟ สามสิบห้า ชุดนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีล้อเวล ล้อเวล เอ็น ห้า ล้องานหนุ่มเม้งกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกค่ะ อันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ นะคะ ที อี สามเจ็ด หยอดแดง ยางดอก เอ ที ปี ยี่สิบสาม ค่ะ ชุดนี้เอาไป หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ แม็กเวลออฟลึกค่ะ แบบนี้ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ก้านยกยางโตโยนะคะ ชุดนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่เลย ใบพัดชุดนี้ค่ะ ล้อใบพัด อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ชุดนี้เอาไป เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ยางไทยดีสโตนนะคะ แล้วก็มีล้อใบพัด ไอ เอส จี นะคะ ตัวนี้ขอบ ยี่สิบ ค่ะ ชุดนี้เอาไปราคา หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ ใบพัดขอบ ยี่สิบ นะคะ นี่ค่ะ ที่ร้านนะคะ มีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านนี้ก็มีนะคะ นี่เลย อาร์ อี นะคะ ชุดนี้เอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แม็กเวล ชุดนี้ยางโตโยนะคะ ชุดนี้เอาไป เจ็ดพันเก้าร้อย บาท อาร์ อี ค่ะ ชุดนี้ยางปี ยี่สิบสอง เลย หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ใบพัดยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ชุดนี้ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ เอ็น ห้า นะคะ ชุดนี้ หกพันเก้าร้อย บาท แม็กเวล เอ็น ห้า ค่ะ ยางปี ยี่สิบสอง ชุดนี้ราคา หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ ที อี สามเจ็ด หยอดแดงนะคะ ชุดนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้ค่ะ สีเทากัน ยางดอกแน่นๆเลย ชุดนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ นี่เลยค่ะนะคะ แล้วก็มีล้อเวลออฟลึกนะคะ ชุดนี้เอาไปเลยค่ะ ถูกๆ แม็กเวลออฟลึกชุดนี้ นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีล้อเวลชุดนี้ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ นี่เลยนะคะ มีล้อ อีแบนด้วยนะคะ กว้าง แปดจุดห้า ค่ะ ชุดนี้สีเทากัน นะคะ นี่ค่ะ สีเทากันยังไม่ได้คิดราคาเลยนะคะ ล้อเปล่าค่ะ เอาไปคลิปนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ อีแบน กว้าง แปดจุดห้า นะคะ ล้อเปล่า ห้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าลูกค้ามีล้อมาเทิร์นนะคะ สภาพไหนก็ได้เอามาเทิร์นนะคะ มีลูกค้ามีล้อสภาพไหนก็ได้เอามาเทิร์นนะคะ จบอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ ล้อสภาพไหนก็ได้มาเทิร์น จบอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ เนี่ยค่ะ กว้าง แปดจุดห้า นะคะ ชุดนี้ สองพันเก้าร้อย นะคะ ได้ล้อ แปดจุดห้า ไปใช้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า หก แปด แปด หนึ่ง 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 ห้า หก นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ เป็นแอดด้วยเบอร์โทรนะคะ อ่า แอดไลน์นะคะ ลืมแจ้งลูกค้า แอดไลน์พอดีแอดด้วยเบอร์ไม่ได้แล้วนะคะ แอดไลน์เดี๋ยวเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะ แปะไว้ให้ที่หน้าคลิปเลยนะคะ แอดไลน์นะคะ เดี๋ยวจะแปะคลิปอ่าไว้ให้ที่หน้าคลิปเลยค่ะนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดจังหวัดปทุมธานีค่ะ หรือว่าจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลูนยางแตกค่ะ จี พี เอส มาถึงหน้าร้านเลยนะคะเนี่ยค่ะ หน้าร้านรับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาจะลดลงอีกราคาจะถูกลงอีกจากที่แจ้งค่ะนะคะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ